ประกาศสำคัญ PERSES PERSES ปฏิบัติการคัมแบ็ก 8 ตคนี้ หลังจากที่ปล่อยประมวลภาพการเดินทางตลอด 2 ปีของ PERSES กับการฝึกซ้อมมากกว่า 4,000 ชั่วโมงและความมุ่งมั่นในการสร้างผลงานคุณภาพวันนี้พวกเขากลับมาอีกครั้งกับการคัมแบ็กที่พวกเขาทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเตรียมความพร้อมให้สมกับที่ทุกคนรอคอย จับตาให้ดี PERSES นำโดยจังวิกรบูรณพินโย เนนรณวิกัยรุ่งโรจน์ กฤตินสอสูงเนิน ปาล์มพีรวิทย์พินทะและปลักกี้ธรากรคำสิงห์พร้อมจู่โจมคัมแบ็กวันที่ 8 ตุลาคมนี้ซึ่งการคัมแบ็กครั้งนี้นับเป็นอัลบั้มที่ 2 ของ PERSES จากแก๊งเด็กหนุ่มที่ต่อสู้ทำลายล้างเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ตามคอนเซปต์ Destroy to Create มุ่งสู่ดินแดน ALTERLAND Outerland สถานที่ที่ไร้ขีดจำกัดให้อิสระสามารถทำได้ทุกอย่างที่จะคิดโดย ALTERLAND มาจากคำว่า ALTER Ego Alter Ego การสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่หรือเปรียบได้กับตัวตนในอีกเวอร์ชั่นที่สามารถคิดและทำอย่างอิสระในอัลบั้ม ALTERLAND ประกอบด้วย 2 EP เริ่มด้วย EP 1 Freedom อิสระ และ EP 2 CREATION สร้างสรรค์ ภายใต้คอนเซ็ปต์ Without Freedom There is no creation หากไม่มีอิสระก็ปราศจากความสร้างสรรค์ที่จะเผยให้เห็น PERSES ในมิติใหม่ๆกับบทบาทของผู้ชายที่โตขึ้นกล้าออกจากกรอบและทำตามความต้องการตัวเองผ่านคอนเซปต์ role play ในบทบาทที่หลากหลายมากขึ้นรวมถึงได้ลองสไตล์เพลงที่แปลกใหม่ในแบบที่ PERSES ยังไม่เคยทำมาก่อนกับแนวเพลงดนตรีป๊อปที่ผสมกับกลิ่นอายหลากหลายของแนวดนตรีเช่นฮิปฮอป R&B และอิเล็กทรอนิกส์และอื่นๆที่จะได้เห็นในอัลบั้มนี้ไปดูเรื่องราวตลอด 2 ปีของ PERSES ได้ที่ https://youtube.be/1tv4aftqwz 4เท่ากับ XD 2D 0 kb 1R และติดตามข่าวสารและร่วมเป็นกำลังใจให้กับ PERSES ได้ทาง YouTube GNS_Official Instagram Twitter TikTok @PersesOfficial @GNSOfficial Facebook PERSES และ GNS รอไว้ได้เลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม PERSES เครื่องหมายสี่เหลี่ยม PERSES_TH เครื่องหมายสี่เหลี่ยม GNEST เครื่องหมายสี่เหลี่ยม GMM Music เครื่องหมายสี่เหลี่ยม TPOP หลังจากที่ปล่อยประมวลภาพการเดินทางตลอด 2 ปีของ PERSES กับการฝึกซ้อมมากกว่า 4,000 ชั่วโมงและความมุ่งมั่นในการสร้างผลงานคุณภาพวันนี้พวกเขากลับมาอีกครั้งกับการคัมแบ็กที่พวกเขาทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเตรียมความพร้อมให้สมกับที่ทุกคนรอคอย จับตาให้ดี PERSES นำโดยจังวิกรบูรณพินโย เนนรณวิกัยรุ่งโรจน์ กฤตินสอสูงเนิน ปาล์มพีรวิทย์พินทะและปลักกี้ธรากร คำสิงห์พร้อมจู่โจมคัมแบ็กวันที่ 8 ตุลาคมนี้ซึ่งการคัมแบ็กครั้งนี้นับเป็นอัลบั้มที่ 2 ของ PERSES จากแก๊งเด็กหนุ่มที่ต่อสู้ทำลายล้างเพื่อสร้างสรรค์สิ่ง ใหม่ตามคอนเซปต์ Destroy to Create มุ่งสู่ดินแดน ALTERLAND Alterland สถานที่ที่ไร้ขีดจำกัดให้อิสระสามารถทำได้ทุกอย่างที่ใจคิดโดย ALTERLAND มาจากคำว่า ALTER Ego Alter Ego การสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่หรือเปรียบได้กับตัวตนในอีกเวอร์ชั่นที่สามารถคิดและทำอย่างอิสระ ในอัลบั้ม ALTERLAND ประกอบด้วย 2 EP เริ่มด้วย EP 1 Freedom อิสระ และ EP 2 CREATION สร้างสรรค์ ภายใต้คอนเซปต์ Without Freedom There is no creation หากไม่มีอิสระก็ปราศจากความสร้างสรรค์ที่จะเผยให้เห็น PERSES ในมิติใหม่ๆ กับบทบาทของผู้ชายที่โตขึ้นกล้าออกจากกรอบและทำตามความต้องการตัวเองผ่านคอนเซปต์ role play ในบทบาทที่หลากหลายมากขึ้นรวมถึงได้ลองสไตล์เพลงที่แปลกใหม่ในแบบที่ PERSES ยังไม่เคยทำมาก่อนกับแนวเพลงดนตรีป๊อปที่ผสมกับกลิ่นอายหลากหลายของแนวดนตรีเช่นฮิปฮอป R&B และอิเล็กทรอนิกส์และอื่นๆที่จะได้เห็นในอัลบั้มนี้ ไปดูเรื่องราวตลอด 2 ปีของ PERSES ได้ที่ https://youtube.be/1tv4aftqwz 4เท่ากับ xt 2 d 0 kb 1 r และติดตามข่าวสารและร่วมเป็นกำลังใจให้กับ PERSES ได้ทาง YouTube GNS_Official Instagram Twitter TikTok @PersesOfficial @GNSOfficial Facebook PERSES และ GNS รอไว้ได้เลย เครื่องหมายสี่เหลี่ยม PERSES เครื่องหมายสี่เหลี่ยม PERSES_TH เครื่องหมายสี่เหลี่ยม GNEST เครื่องหมายสี่เหลี่ยม GMM Music เครื่องหมายสี่เหลี่ยม TPOP